ครับ นี่ต่อจากเมื่อกี้นะเราก็จะมาดูว่าไอการทำเบรกเกอร์เตรียม เขาเรียกว่าเตรียมไฟชั่วคราวสำหรับให้การไฟฟ้าเนี่ยมานะครับมาทำทีนี้เราเตรียมอะไรบ้างนะครับจะเห็นว่าเราเตรียมตู้ เบรกเกอร์นะมี main breaker และเบรกเกอร์ย่อยสองลูกแล้วมีปลั๊กสำหรับใช้นะอันนี้ก็คือจากเบรกเกอร์นี่แหละอันนี้คือสิบห้าแอมป์นะทีนี้จะเห็นว่ามันยังเอียงนะครับเพราะว่าอะไรโอ้เพราะว่ามีความยากในการ ยึดนะครับกับตัวคอนกรีตนะครับซึ่งเราไม่มีไฟฟ้านะพอไม่มีไฟฟ้าเนี่ยมันลำบากทุกอย่างเลยเหมือนอยู่ในโลก เอ่อเขาเรียกอะไรโลกยุคไดโนเสาร์ ก็มีปัญหาทีนี้ข้อสำคัญเนี่ยเป็นอันนี้ สายดินนะสายดินนี่ต่อมานี่นะครับดูนะครับนี่นี่ เราต้องมีโพนะโพก็แปลว่าเสานั่นแหละแท่งนะบางคนก็เรียกโพบางคนก็เรียกหลอดนะ ประมาณหนึ่งเมตรเนี่ย ฝังไป หนึ่งเมตร แล้วก็ต่อนี้เรียกสายดินนะแบบนี้ถ้าเกิดไม่ฝังสายดินเนี่ยไม่ได้นะครับต้องต่อฝังสายดินนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ อ่านี้เราก็จะปิดไว้ก่อนนะ อ่าจะเห็นว่าสายเราก็เดินไปนู่นเลยนะเตรียมไว้ให้ทางการไฟฟ้านู่น นะม้วนไว้เดี๋ยวเขาก็จะไปต่อเข้ากับมิเตอร์นะครับซึ่งเอ่อขอไปแล้วนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวเขาคงจะมาติดให้นะครับเท่านี้เราก็จะสามารถเดินงานลำดับต่อไปได้นะครับลองหันไปดูที่นู่นนะครับ หันดูตรงนู้นนะ ตรงนี้เนี่ยเราได้เตรียม เขาเรียกวางผังนะก็เรียกว่าตีผังก็แล้วกันนะเอ่อซึ่งก็กำหนดจุดที่จะทำเสาเข็มนะของเราเป็นเสาเข็มเจาะนะครับแต่ที่เป็นเสาเข็มเจาะนะเพราะอะไรนะเดี๋ยวดูข้างหลังบ้านนู่นนะครับ ถ้าเราเป็นเข็มตอกนะไม่ว่าจะไมโครพายหรือว่าเข็มยาวนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด เมตรนะพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับถ้าเราตอกเสาเข็มยาวเข้าไปนะหรือเข็มไมโครพายก็แล้วแต่นะก็อาจจะมีปัญหานะ ข้างบ้านจะมาร้องเรียนว่าทำบ้านเขาทรุดและพังนะก็เลย ในราคาที่เรียกว่าแตกต่างกันไม่มากนะครับก็ได้เจ้าของเนี่ยได้พิจารณาแล้วว่าเอาเป็นเข็มเจาะดีกว่านะเข็มเจาะก็ จะ ไม่กระเทือนนะแล้วก็แม่นยำนะแม่นยำกว่านะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวอีกสักหลังจากนี้ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดวันน่าจะเริ่มงานเสาเข็มเจาะนะครับถึงตอนนั้นก็เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีว่าเราทำอะไรยังไงบ้างนะครับดังนั้นตรงนี้เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ ลาไปที่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ